สำหรับข่าวนี้หญิงวัย สี่สิบสอง ปีนะฮะฝันประหลาดนะครับพบลูกไฟวิ่งวนรอบบ้านเป็นเวลาเกือบเดือนนะครับจึงนิมนต์ครูบาไก่
ครับ ครับ ครับ
นะครับนั่งบำเพ็ญจิตภาวนาก่อนจะระดมชาวบ้านนะฮะขุดแปลงผักหลังบ้านคุณผู้ชม พบพระปรางนาคปรกทรงเครื่อง
อา
คุณนะครับอายุกว่าเจ็ดร้อยปีอย่างปาฏิหาริย์นะฮะ
ครับ ครับ
ชาวบ้านแห่กราบไหว้ขอเลขเด็ดเลขดังกันเพียบเลยครับ
ครับ
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายธนิกมาศรีพิทักษ์นะครับอดีตสสพรรคเพื่อไทยนะฮะว่าชาวบ้านในเขตตำบลแคนเหนืออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นได้เดินทางมากราบนิมนต์พระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรนะครับพระลูกวัดวัดป่าโสระโยขุมดินนะครับอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ครับ
มาบริกรรมคาถาและบำเพ็ญจิตภาวนาหลังพบลูกไฟประหลาดและสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะครับกับคนในครอบครัวของนางสมชาสมีนาง
ครับ
อายุ สี่สิบสอง ปีนะครับซึ่งก็อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าหก หมู่ ห้า ตำบลแคนเหนืออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับ
หลังรับแจ้งนะครับจึงรีบรุดไปตรวจสอบนะครับที่บ้านหลังดังกล่าวโดยพบชาวบ้านบ้านห้วยสันกว่า สามร้อย คนต่างพากันนุ่งขาวห่มขาวและร่วมในการประกอบพิธีอาราธนาศีลและขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่โดยมีพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรนำกล่าวอาราธนาศีลอาราธนาธรรมและบำเพ็ญจิตภาวนาอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านนะครับโดยบ้านหลังดังกล่าวก็ตั้งอยู่บนเนื้อที่รวมกว่าหนึ่งไร่เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ตั้งอยู่ห่างจากศาลากลางบ้านไปทางทิศตะวันตกประมาณหกร้อยเมตรนะครับ
ครับ ครับ
โดยพระอาจารย์สุวิทย์ได้นั่งบำเพ็ญจิตภาวนาก่อนให้ญาติโยมเนี่ยนำกระดาษและปากกานะครับมาวางไว้ด้านข้างนะครับ
อืม
จากนั้นไม่นานครับก็ได้นิมิตเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในบริเวณบ้านและทำการวาดรูปภาพรูปภาพนะฮะ
ครับ
พระพุทธรูปปรางนาคปรกทรงเครื่อง
อืม
ซึ่งไม่เคยเป็นที่พบเห็นมาก่อนในพื้นที่นะคุณรักนะ
ครับ
จากนั้นนะครับได้เดินไปยังแปลงผักหลังบ้านซึ่งอยู่บริเวณทิศตะวันตกนะครับของบ้านก่อนที่จะใช้นะฮะไม้เท้าปักลงไปบนดินซึ่งมีสภาพรกทึบนะครับก่อนที่จะสั่งการให้ชาวบ้านเนี่ยนะฮะนำไม้ไผ่มาปักนะครับลงเป็นสี่มุมนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้นะครับสายสิญจน์นะฮะมัดล้อมรอบเอาไว้สามชั้นด้วยกันนะครับโดยห้ามนะครับห้ามไม่ให้ผู้หญิงนะฮะหรือผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับหรือนี่เลยสำคัญผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวโดยเด็ดขาดครับ
ครับ ครับ
ก่อนที่จะเริ่มลงมือขุดกันนะครับท่ามกลางความสนใจของชาวบ้านนะฮะแล้วก็ผู้นำชุมชนที่มาเฝ้าติดตามขั้นตอนในการขุดทุกกระบวนการเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
โดยใช้เวลาในการขุดดังกล่าวนะฮะไปนานกว่าสองชั่วโมง
ครับ
นะครับขุดไปเนี่ยในระดับความลึกกว่าสามเมตร
สามเมตร
สามเมตรคุณรักครับ
ใช่ครับ
อืมนะซึ่งสภาพดินด้านล่างเนี่ยเป็นดินแข็งแล้วก็ไม่สามารถที่จะขุดต่อลงไปได้นะครับ
ครับ
ทางพระอาจารย์สุวิทย์จึงได้นำตัวเจ้าของที่ดินนะฮะและเจ้าของบ้านมากราบขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางนะครับด้วยเครื่องบูชาขันธ์ห้า
ครับ
นะครับ
อืม
จากนั้นนะฮะพระอาจารย์สุวิทย์นะครับจึงลงไปในหลุมดังกล่าว แล้วก็จุดธูปเก้าดอก
ครับ
อืมนะฮะเพื่อบอกกล่าวนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะลงมือขุดด้วยตนเองอีกครั้ง
ครับ
นะครับ จากนั้นไม่นานนะฮะจึงใช้มือขุดคุ้ยนะครับลงไปใน
ครับ
หลุมดินนะครับ
ครับ
ก็พบกับท่อนของของแข็งนะฮะ
ครับ
คล้ายฐานพระพุทธรูปนะครับโผล่ขึ้นมาจากดินนะครับ
ครับ
แต่ว่าเนี่ยฮะไม่สามารถขุดต่อไปได้
ครับ
จึงนะครับ นั่งบำเพ็ญจิตภาวนาและขอขมาอีกครั้ง
ครับ
ท่ามกลางการร่วมบันทึกภาพในเหตุการณ์ของสื่อมวลชนและชาวบ้าน
ครับ
นะครับ ก่อนที่จะพบกับความประหลาดและน่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งนะครับ เมื่อนะฮะ ลงมือขุดอีกครั้ง
ครับ
พบพระปรางนาคปรกทรงเครื่อง
ครับ
เนื้อทองสำริดนะครับ อายุประมาณ เจ็ดร้อย ปี หน้าตักกว้าง
อืม
สี่ นิ้ว
ครับ
สูง เก้า นิ้วนะครับโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินในลักษณะตั้งตรง ท่ามกลางความอัศจรรย์ใจของผู้ที่พบเห็นและต่างพากันกล่าวคำว่าสาธุนะฮะแล้วก็ ก้มกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอย่างน่าอัศจรรย์ใจในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากใกล้ถึงวันอย่างที่บอกฮะหวยออกนะครับ จึงมีผู้มาติดตามเรื่องราวปาฏิหาริย์นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะขอเลขเด็ดเลขดังนะครับกันอย่างมากมายล้นหลามเลยทีเดียวครับ
ครับ ครับ
คุณลักครับ
โอ้ ดูชาวบ้านที่เข้าไปกราบไหว้ครับ
อ่านะฮะ
อ่า นี่นี่นี่เป็นองค์พระที่ขุดได้ขึ้นมา
เนี่ยนะฮะ
เสื้อเหลืองนี่เจ้าของบ้าน อ่า
อืมนะฮะ นะครับ
น่าจะเป็นเนื้อสำริดนะใช่ไหมครับ
อืมใช่ฮะอายุกว่าเจ็ดร้อยปีนะฮะ
อืม อือหือ
นะครับ
ครับ ลึกพอสมควรนะจากที่พระอาจารย์ท่านครูบาท่านได้ลงไปเมื่อกี้จากในรูปเนาะ
อ่าใช่ครับ อืมนะฮะ
ครับ ทางด้านนางสมชาสมีนางนะครับ อายุ สี่สิบสอง ปี ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ หมู่ ห้า ตำบลแคนเหนือ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับกล่าวว่าก่อนจะทำการนิมนต์พระอาจารย์สุวิทย์
ครับ
หรือครูบาไก่มานั่งบำเพ็ญจิตภาวนาในที่ดินที่บ้านของตนเอง
ครับ
โดยส่วนตัวนั้นก็ไม่ได้เชื่อ แต่เมื่อได้ร่วมในการประกอบพิธีกรรม และก็บริกรรมคาถา และสามารถขุดพระพุทธรูปหลายร้อยปีได้ในที่ดินภายในบริวารภายในบริเวณบ้านของตนเองนั้น
อืม
เชื่ออย่างมากครับ และเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริง
ครับ
ทั้งนี้นะครับ การนิมนต์ครูบาไก่ ครูบาไก่มาขุดพระพุทธรูปในบ้านของตนเองนั้น เริ่มจากในช่วงกลางดึกเมื่อ สาม เดือนที่ผ่านมานะครับขณะที่เข้านอนภายในชั้นสองของบ้าน
ครับ
ตนเองและลูกชายได้พบเห็นลูกไฟ วงกลมขนาดเท่ากับพระจันทร์วิ่งวนอยู่รอบบ้านหลายรอบครับ
ครับ
ซึ่งก็นึกว่าเป็นไฟฉายของคนออกหาปลาตามท้องไร่ท้องนาแถวนั้นนะครับ แต่หลังจากคนในครอบครัวต่างพากันล้มป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุครับ
ครับ
โดยเฉพาะคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับ และเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีของคนในครอบครัวอีกหลายเรื่องนะครับ โดยหลังจากพบลูกไฟแล้วแทบทุกคืนก็มักจะฝันร้ายครับ
อืม
พ่อและแม่ก็ต่างพากันล้มป่วยลงโดยไม่ทราบสาเหตุ
ครับ อืม
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลบ้านไผ่ก็รักษาได้ไม่หายขาดนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะนิมนต์ครูบาไก่มาขุดพระหลานชายก็ตกบันไดด้วยครับ
อืม มีเหตุอีกนะฮะ
อ่าตกบันไดได้รับบาดเจ็บด้วย
ครับ
จึงได้หารือกับคนในครอบครัวแล้วก็เข้าหารือกับผู้ใหญ่บ้านจนพบว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับอยู่ในพื้นที่บ้านนะครับหรือบริเวณใกล้เคียง
อืม ครับ
ที่คนในบ้านนั้นอาจจะลบหลู่อยู่อ่าหรือกระทำการในสิ่งที่อ่าไม่ดีผิดผีตามความเชื่อของคนอีสานนะครับ
ครับ อา นะครับ
แล้วก็เมื่อนำเรื่องดังกล่าวหารือแล้วก็กราบนิมนต์ครูบาไก่มาบำเพ็ญจิตภาวนาแล้วก็ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางจนนำมาสู่การขุดพบพระพุทธรูปภายในบ้านนั่นเองนะครับท่ามกลางความปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นโดยส่วนตัวนะครับก็เชื่อโดยสนิทแล้วก็จะขอถือศีล
ครับ
แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
แล้วก็เข้าวัดฟังธรรมตามคำแนะนำของครูบาไก่อย่างเคร่งครัดนะครับ
อืม ครับ
พระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรพระลูกวัดป่าโสระโยขุมดินก็กล่าวว่าพระพุทธรูปปางนาคปรกทรงเครื่องอายุรวมกว่าเจ็ดร้อยปีที่ขุดพบนี้นะครับเป็นพระพุทธรูปสมัยโบราณที่ไม่เคยพบมาก่อน
ครับ
เพราะเป็นปรางที่เป็นปรางประธานที่มีพญานาคเจ็ดเศียร
ครับ
ปกคลุมอยู่นะครับใต้ฐานเป็นทองสำริดและบริเวณด้านหลังของพระของพญานาคนะครับ
ครับ
มีขอดเกล็ด
อืม
คล้ายกับเกล็ดงูกึ่งพญานาค
ครับ
อ่าซึ่งเชื่อว่าเป็นการปั้นพระประธานของคนในสมัยโบราณ
ครับ
ที่จัดทำขึ้นเพื่อถวายเป็นบรรณาการหรือถวายให้กับพระในชุมชนเพื่อเป็นพระประธาน
ครับ
ก่อนที่คนในชุมชนนั้นจะนำมาฝังดินไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม
หรือการซ่อนของมีค่าไว้ในยุคอาณาจักรล่มสลายในยุคโบราณกาลนั่นเองนะครับ
ครับ นะฮะ
ซึ่งอย่างไรก็ดีพระนาคปรกทรงเครื่องดังกล่าวนะครับพระปรางนาคปรกทรงเครื่องดังกล่าวยังคงมีความคุ้มครองอยู่นะครับจึงอยากให้เจ้าของบ้านนั้นหมั่นบำเพ็ญเพียร
อืม
ทำบุญทำกุศลเข้าวัดฟังธรรมนะครับขณะที่บริเวณโดยรอบหมู่บ้านนั้นก็ยังคงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อีกจำนวนมาก
ครับ ครับ
และยังคงไม่ถึงเวลาที่จะขึ้นมาจากพื้นดินหรือใต้น้ำนะครับ
โอ้ นะ
อ่าซึ่งหากวันนั้นมาถึง
ครับ
ก็จะมีการแสดงอภินิหารหรือนิมิตให้กับคนในชุมชนนั้นได้ทราบเองด้วย
อ่า นะฮะดังที่เห็นในภาพข่าวนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นพระ อ่า ปางนาคปรกนะฮะ
ครับ
ทรงเครื่องอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี
เจ็ดร้อยปีนี่โอ้โหนานมาก
คุณรักครับ อืม นะ ทางด้านนายธนิกมาศรีพิทักษ์นะครับ ก็อดีตสสพรรคเพื่อไทยนะครับ และศิษย์เอกวัดป่านะครับ โสระโยขุมดินก็ เอ่อ ได้กล่าวว่านะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ที่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่โดยส่วนตัวนะครับ ที่ร่วมในการประกอบพิธีบริกรรมคาถา และตั้งจิตภาวนาและร่วมในการขุดพระหรืออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินที่ถือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์และสิ่งลี้ลับที่มีอยู่จริงขึ้นมาจากพื้นดินหรือใต้น้ำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาส่วนตัวเนี่ยนะฮะเชื่อมาโดยตลอด
ครับ
เพราะได้ลงมือขุดจริงและอัญเชิญสิ่งที่ค้นพบมาเก็บรักษาไว้ภายในวัดป่าโสระโยขุมดินนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งนี้ในการรับกิจนิมนต์ของครูบาไก่แต่ละครั้งนั้นจะนั่งบำเพ็ญจิตภาวนานะครับว่าลูกไฟและสิ่งที่นิมิตเห็นนั้นเนี่ยนะฮะเป็นอะไรอืมซึ่งถ้าหากเป็นพระพุทธรูปหรือเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับกิจนิมนต์นะแต่ถ้าเป็นแก้วแหวนเงินทองหรือของมีค่านะครับจะขออนุญาต
อืม อา
ไม่รับกิจนิมนต์อย่างเด็ดขาด
ครับ
เพราะว่าต้องการคงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาและนำเก็บรักษาของมีค่าในยุคโบราณกาลที่มีอยู่ในพื้นที่ภาคของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
นะครับภาคของเราเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์วัดป่าโสระโยขุมดินนั่นเอง
ครับ
นะนะครับการค้นหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับดังกล่าวนะครับเคยมีการท้วงติงนะครับจากสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติว่าให้หยุดการกระทำดังกล่าวนะครับ
ครับ
สิ่งที่ครูบาไก่นะครับได้บวชมานะครับได้บวชพระมาได้สามพรรษาและบวชเณรอีกแปดพรรษานะครับวันนี้วิชาในการมองเห็นและนิมิตเห็นสิ่งลี้ลับแกร่งกล้าขึ้นอืม
ครับ อืม
จะขัดต่อการรับการนิมนต์ของลูกศิษย์หรือญาติโยมไม่ได้
ครับ
นะครับและการประกอบพิธีต่างๆก็อยู่ในกฎเกณฑ์ที่วัดตั้งเอาไว้ไม่ใช่จะมาสามารถรับกิจนิมนต์หรือไปขุดเพื่อแสวงหาผลประโยชน์หรือขุดเพื่อทำธุรกิจอย่างเงี้ยนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่วัดและลูกศิษย์นะครับลูกหาทุกคนเนี่ยไม่ทำโดยเด็ดขาดอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
และเมื่อสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับเครื่องใช้ของคนในสมัยโบราณ
ครับ
รวมไปถึงสิ่งที่ค้นพบต่างๆนะครับสิ่งของทั้งหมดนะฮะหรือพระพุทธรูปทั้งหมดก็จะถูกนำมาเก็บรักษาเอาไว้ที่วัดป่าโสระโยขุมดิน
ครับ
เพื่อจัดสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นให้กับลูกหลานนะครับ
อืม
ได้มากราบไหว้สักการะและชื่นชมบุญบารมีของคนในสมัยโบราณนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับซึ่งก็จะได้ทรงคงไว้นะฮะซึ่งพระพุทธศาสนานะครับ
ครับ
จนมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องของการจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนนั้นก็ได้หารือไปยังกรมศิลปากรนะครับได้รับทราบแล้วส่วนหนึ่งด้วย
ครับ
อ่านะฮะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ว่าเกิดขึ้นจริงแล้ว
ใช่ ก็เกิดขึ้นจริง ๆ ก็มีผู้เห็นเหตุการณ์หลายคนร่วมดู
อ่าใช่ครับเป็นสักขีพยานได้ด้วยนะครับ
เออ รวมทั้งทีมงานตากล้องของเราด้วย
ครับ ใช่ครับนะทีมข่าวของเรานะใช่ครับ
อาก็ถ่ายทำตลอดเวลา ครับ
นะฮะเห็นกับตาเห็นกับตาว่างั้นนะฮะ
อา ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับเรื่องปาฏิหาริย์ที่ผมเองก็คือพูดพูดในมุมของผมนะ
ครับ
ลึกตั้งสามเมตรอ่ะ
ใช่
จะไปมีใครไปขุดไว้ตั้งแต่ตอนไหน
หมายถึงว่าถ้าจะเอาไปถมฝังไว้ มัน มันก็ลึกมากนะ
เออเจ้าเจ้าบ้านเจ้าของบ้านเนี่ยต้องรู้ฮะว่าใครจะมาขุดใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็พื้นที่ข้างบนเมื่อกี้เท่าที่มีภาพข่าวเนาะ
อืม ฮะ
ก็จะเป็นมีหญ้ามีต้นไม้คลุมอยู่
อ่าใช่ฮะใช่ครับไม่ใช่ว่าขุดสดๆนะ
ใช่ ๆ
อืมนะฮะนี่แหละครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะฮะ
อา ใช่ใช่ครับ
ในการรับชมกันด้วยนะครับสำหรับข่าวแรกในวันนี้ของเรานะครับ